และสถานที่แห่งนี้คือ ชุมชนบ้านป่าอาว ตำบลป่าอาว จังหวัดอุบลราชธานี แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม พร้อมกับสินค้าชุมชน หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของชุมชนบ้านป่าอาวคือ ศูนย์ช่างหล่อหัตถกรรมทองเหลือง ที่แห่งนี้คือแหล่งรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการหล่อทองเหลืองโดยเฉพาะ จากช่างฝีมือจากศูนย์หัตถกรรมทองเหลืองของชุมชนบ้านป่าอาว โดยสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นมาตั้งแต่ดั้งเดิม และในศูนย์ยังมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทองเหลืองของชาวบ้านป่าอาว ไม่ว่าจะเป็นลูกกระพวน ลูกกระดิ่ง ระฆัง นอกจากนี้แล้วยังมีของใช้ในครัวเรือน ประเภทเครื่องขันหมาก ขันรอง ขันน้ำ และยังมีของใช้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ประเภทพระพุทธรูปต่างๆ ที่ทางศูนย์หัตถกรรมทองเหลืองสามารถทำให้ได้ หากท่านใดต้องการเข้ามาท่องเที่ยวศึกษาดูงาน สามารถติดต่อท่านประธานศูนย์ พ่อคุณมีล้อมวงได้เลยครับ และสถานที่ที่ 2 เราไปดูของกินกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือแจ่วข่าปลาร้าสับ สินค้าของชุมชนบ้านป่าอาว รสชาติเผ็ดเค็มนัว อร่อยอย่าบอกใครเลย และวิธีทำจะเป็นยังไง เราไปดูกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์แจ่วบอง หรือแจ่วข่าปลาร้าสับของบ้านปะอาวค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะสำหรับตำแจ่วบองนะคะ หลักๆก็เรามีข่าตำสุกโขลกละเอียดแล้ว แล้วก็มีพริกป่นค่ะ หอมกระเทียมคั่วมีปลาร้าสับค่ะ ทีนี้ทุกอย่างเราจะเอาไปรวมกันโขลกใส่กันหมดนะคะ พอโขลกเสร็จแล้วนะคะ บรรจุภัณฑ์ใส่กระปุกนี้เลยนะคะ รสชาติมันก็จะเผ็ดนิดนึง นัวๆกลมกล่อมดีค่ะ อร่อยมาก
ในตอนนี้เรายังขาดสิ่งที่กินคู่กับน้ำพริกอยู่ใช่ไหมล่ะครับ งั้นนี่เลย สินค้าอีกชิ้นของชุมชนบ้านป่าอาว ไข่เค็มสมุนไพร กลิ่นหอมสมุนไพรที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านป่าอาว คุณผู้ชมคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเราไปดูวิธีการกันเลยดีกว่าครับ
จุดเด่นของเราคือเรามีส่วนผสมของสมุนไพรมีใบเตยแล้วก็ใบหม่อนแล้วก็ดอกอัญชันค่ะ ซึ่งทำให้บำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงหัวใจลดเบาหวานด้วยค่ะ ค่ะทุกอย่างนี้มาผสมรวมกันแล้วก็จะได้ไข่เค็มแบบนี้ รสชาติอร่อยเค็มกำลังดีค่ะ
และผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมจากบ้านปะอาว น้ำยาล้างจานมะกรูด สูตรนี้หอมมะกรูดสุดๆ ปลอดภัย อ่อนโยน ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติที่ปลูกเองในหมู่บ้าน แถมยังล้างจานสะอาดเอี่ยม แบบบ่ต้องกังวลสารเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ชุมชนบ้านปะอาว นี่คือหัวใจของชุมชนเกษตรอินทรีย์ ทำจากวัสดุธรรมชาติในพื้นที่ ช่วยให้ผืนดินกลับมามีชีวิต แถมยังช่วยลดต้นทุน ให้เกษตรกรหวานยิ้มกันทั้งหมู่บ้าน และเนื่องด้วยเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เราจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ วัดบูรพาปะอาวเหนือ บ้านปะอาว ก็จะมีจุดเช็คอินอยู่ทางด้านหน้าวัดบูรพาปะอาวเหนือ และพื้นที่ถัดมาคือ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชย์แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของบ้านปะอาว ณ ศูนย์เฉลิมราชย์แห่งนี้ ประกอบไปด้วยอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 3 ชั้น ชั้นที่ 1 คือศูนย์เก็บรวบรวมวัตถุโบราณของเก่าล้ำค่าที่หาดูได้ยาก ชั้นที่ 2 คือห้องเฉลิมพระเกียรติแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และชั้นสุดท้าย คือสถานที่รวบรวมทางด้านพระพุทธศาสนา และทั้งนี้ยังมีองค์พระพุทธเจ้าใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คู่วัดบูรพาปะอาวเหนือ ให้ชุมชนพี่น้องชาวปะอาวเหนือและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชา และยังเป็นสิ่งล้ำค่า แก่พี่น้องประชาชนที่ให้ความเคารพนับถือ และณขณะนี้ยังมีการก่อสร้างองค์พระมหาธาตุเจดีย์บูรพาที่การก่อสร้างเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง และการท่องเที่ยวประเพณีฮิต12 คอง 14 ของชุมชนปะอาว นี่คือรากเหง้าแห่งภูมิปัญญาที่ทำให้ชุมชนอีสานอยู่เย็นเป็นสุขจนถึงทุกวันนี้ และหลังจากที่เราท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกันมาแล้ว ทางเราจะพาท่านไปที่กลุ่มสตรีทอผ้าไหมของบ้านปะอาว ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนบ้านปะอาวอีกแห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้จะเป็นอย่างไร เราไปฟังโดยตรงจากท่านประธานกลุ่มทอผ้าไหม บ้านปะอาวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกระใจแก้ววงศาเป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้านปะอาวค่ะ จุดนี้เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าบ้านปะอาว เป็นผ้าทอมือ เป็นผ้าไหม ผ้าลายลูกแก้ว แล้วก็ผ้ากาบบัวค่ะ จุดเด่นของบ้านปะอาวก็คือเป็นผ้าทอมือค่ะ เวลาเราไปบริโภคหรือว่าไปตัดเสื้อผ้านี้ดูมันจะไม่ปริมันจะแน่น อันนี้เป็นผ้ากาบบัวเป็นของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นผ้าจุดเด่นของจังหวัดอุบลของเรา เวลาใส่ทำงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ใส่มันก็สวยค่ะ เป็นผ้าจุดเด่นของบ้านปะอาวรับรองไปใส่และสีไม่ตกรีดง่าย ทุกอย่างที่บ้านปะอาวนี้จะเป็นผ้าทอมือค่ะ ถ้าเป็นผ้าบ้านปะอาวและใส่นี้จะสวยจะไม่ระคายเคืองผิวหนัง เวลาของฝากก็เหมาะสมค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาอุดหนุนแล้วก็มาชมสินค้าบ้านปะอาวค่ะ